บ่แม่นว่าบ่มีไผเอา แต่อยากคุยกับเจ้า เข้าใจแน่แม่เด้อพี่น้องมื้อนี้หนูได้หยัง นี่ เบิงตำบักแตงใส่กุ้ง นี่ค่ะ ฉายาไข่ดำท่านได้แต่อะไรมา แล้วก็แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ คืออะไร ผัด ผัดมื้อนั่นแหละค่ะยังอยู่อยู่ผัดยังอยู่อยู่ นี่ ของแก้มบ่แม่นมาเด้อพี่น้องกินนำกัน เผ็ด เผ็ดแซ่บนัวสไตล์ลิงนะคะ ขออนุญาตกินเด้อค่ะ หิว เด็กสมบูรณ์ยังวะโอ้เสนี่พอเฮาอุ่นไปเนาะ อุ่นๆไปมันก็มันขาดเนาะมันบ่ มันบ่ค่อยนี่หรอแม่นะคะจักผัดยังของหนูบ่รู้ตะมุตะมิอยู่ อ่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อแสงเบิ่งฉายาไข่ดำท่านได้แต่ใดมา นี่นะคะ นี่แหละ กินได้ก็กิน กินได้ก็กินตำบักแตงยั่วๆเผ็ดๆโอ้ยน้ำลายแตก โอ้ยพี่น้อง ออกสมๆอยากกินเผ็ดไหมนึกจังไหนอยากกินบ่รู้แต่ว่าตำใส่กุ้งสดเด้อค่ะ ร้องเพลงกันบ่แม่นว่าบ่มีไผเอา แต่อยากคุยกับเจ้า เข้าใจแน่แม่อยากสิอยากสิเข้าไปหัว เอ๊ะแม่น take care ดูแลหัวใจให้มันนวลอองตอง <laughs> อ้าวกินกินได้แล้วเธอ กินได้แล้ว